สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมบูธเองนะ อายุ 25 ปี นะครับ ก็ อยากจะมาบอกนะครับ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วเนาะ คือหลังจากที่ผมได้เจอ TikTok ของอดีตแฟนเนี่ย ผมก็มานึกดูแล้วนะครับ ผมก็ยังตัดสินใจตัวเองไม่ได้นะว่าผมจะ comeback นะผมจะ comeback หรือว่า move on ดีนะครับผม คือ ตอนเนี้ย ผมไม่ได้ติดตาม Facebook ของแฟนผมเลย แล้วก็ไม่ได้ติดตาม YouTube ของอดีตแฟนผม แต่ว่าผมติดตาม TikTok เขาแล้วเขาก็มาติดตาม หรือว่ามา follow TikTok ของผมนะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่า ครอบครัวเขาอะถ้าครอบครัวเขาไม่ดูถูกเราเนาะ ไม่ว่าเราว่าเราเป็นแบบว่าอะไรนะ อย่าไปชอบมันเลยนะไอ้บูธเนี่ยนิสัยมันไม่ดี สมองมันไร้ความคิดไร้ปัญญาปัญญาอ่อน คือผมอยากจะบอกตรงๆว่าเขามองข้ามผมไปเยอะ ครอบครัวอดีตแฟนผมนะคือเขามองข้ามผมไปเยอะ แล้วพอมองข้ามผมจริงๆนะผมอยากจะบอกว่า ต่อให้ผมจะเป็นผู้พิการทางด้านสายตา หรือว่าเป็นคนตาบอด ลูกของคนก็ตาบอดเช่นกัน ต่อให้ผมจะขับรถไม่ได้ ขับรถลา อะไรเนี่ยไม่ได้เนี่ย แต่ถามว่าผมมีอะไรนำทางครับ ไม้เท้า นะผมมีไม้เท้าเอาไว้นำทาง คือถ้าผม ต้องการที่อยากจะมีคู่ชีวิตหรือว่าอยากจะมีแฟนเนี่ย ผมจะหาเองโดยที่ว่าญาติพี่น้องครอบครัวผม ไม่ต้องมาเดือดร้อนนะครับ แต่ถ้า ผมจะให้โอกาสกับอดีตแฟนเนี่ยผมก็ต้อง ขอคุยกับรุ่นน้องนะครับผมแล้วก็เพื่อนผม ที่ตาบอดด้วยกันอีกหลายๆคนเลยว่าผมควรที่จะทำยังไง ควรที่จะ move on หรือว่าควรที่จะ come back นะครับผม เพราะยังไงถ้าผม come back กลับมาเนี่ย นึกถึงแก้วนะแก้วน้ำสองใบเนี่ยถ้ามันแตกเนี่ยมันก็แตกไปเลยนะ มันก็จะแตกออกไปเป็นเสียงๆแต่ผมก็เชื่อว่า ถ้าว่าในวันหนึ่งผมได้งานทำ หรือว่าได้เรียนกศน.ต่อ และได้สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมคนตาบอด และสมาชิกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมาช่วยเหลือเขาอีก นะครับช่วยเหลือเขาแล้วผมก็เชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเขาเรียนจบออกมาจากนครปฐม ผมเชื่อได้เลยว่าเขาต้องมาอยู่บ้าน เฉยๆเหมือนผมแน่นอน นะครับ เพราะว่าผมบอกได้เลยว่า ผม มีประสบการณ์พอ ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ ผมกลับมาบ้านตั้งแต่ปี64หรือเปล่าไม่รู้นะ65หรือ64นี่แหละตอนนี้66แล้ว ผมก็อยู่บ้านมาได้3ปี นะครับ ผมอยากจะบอกกับ ครอบครัวของอดีตแฟนผมว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งผมต้องไปขอขมาพวกท่าน นะผมไปแน่นอนแล้วก็ เรื่องต่างๆที่พวกท่านได้ว่าผมบอกว่า เงินกูเอง กูส่ง ลูกกูเรียนมึงมีปัญหาอะไรกับกูนักหนา มึงเองอ่ะ ยังไม่มีอาชีพที่ดีการที่ดีทำ เงินมึงก็ไม่มี ผมจะบอกอย่างนี้นะว่า เงินผมมีครับเงินผมมีนะเงินผมมีแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้ นะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ซึ่งอดีตแฟนผมก็เคยดูถูกผมไว้ว่า อายุ25แต่ทำตัวเหมือนเด็กอนุบาล งานการก็ไม่ได้ทำทำไมไม่ไปทำงานที่เซเว่น ทุกคนครับ คือผมไม่ได้จบ การบัญชีไม่ได้จบอะไรมานะ แล้วตัวผมเองไม่เก่งคณิตศาสตร์ คือถ้าจะให้ผมไปทำงานในเซเว่นเนี่ยมันต้องคำนวณ มันต้องบวกเลขลบคูณหาร แต่เราไม่เก่งอยู่แล้วไง ใช่ไหมเราไม่เก่งอยู่แล้วเนี่ยเราก็โดนอดีตแฟนดูถูก ผมบอกได้เลยว่าสักวันหนึ่งผมจะทำให้ครอบครัวเขาแล้วก็ตัวเขาเห็นว่า
หมอปลาแฟมิลี่ชาร์ปสรุปแล้วใครพูดเท็จกันแน่หมอปลาแฟมิลี่ชา
ความสามารถผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยไป กว่าความสามารถของลูกเขานะ อย่างเช่นการตัดคลิปบน YouTube เนี่ย เขาเก่งนะ เขาใช้แคปคัทเป็น แต่เราเนี่ยซึ่งเป็นผู้พิการทางด้านสายตาโดยตรงเนี่ยยังไม่เก่งเลยนะ แต่เขาเก่งมากผมชื่นชมแล้วว่าเขาเก่ง ส่วนเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ชอบผมก็คือการติดเกมของผม ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมก็ไม่ได้เสพเกมหรือว่าไม่ได้ติดเกมเยอะจนเกินไปนะ ก็เล่นเกมบ้างดู YouTube บ้างเล่น TikTok บ้าง หรือไม่ก็ดู Facebook อ่านโพสต์อ่านสตอรี่ลงสตอรี่อะไรปกติ นะครับ ผมยังมีคลิปเก่าๆใน TikTok ผมเนี่ย ที่เกี่ยวกับแฟนผมเนี่ย
ข้อความสิริลักษณ์สนธิสุขสวัสดีจ้าสเต็กเตาร้อนนะคะมีใครสน
นะครับผมยังมีวิดีโอบน TikTok เนี่ย ยังมีวิดีโอเขาอยู่ใน TikTok เนี่ยเต็มเลยครับทุกคน มีเยอะมาก ไว้ประมาณปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ทุกท่านได้เห็นกันเนาะ คือผมมีคลิป TikTok อดีตแฟนผมเนี่ยเยอะมากซึ่งเกี่ยวกับผมเนี่ย ครั้งหนึ่งเราสองคนเคยแลกรหัสเฟซกันด้วย นะครับ แต่เขาไม่ไว้ใจผมนะ เขาไม่ไว้ใจผมเขาชอบอ้างเขาชอบโกหกผมหลาย หลายเรื่องราว เขาเคยบอกผมว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่ง เป็นรุ่นพี่ตาดีเป็นผู้ชาย ซึ่งเขาทักเฟซมาแอบชอบแฟนผม ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อ ผมก็ แกล้งๆเชื่อไปนะคือไม่เชื่อ แล้วเขาเคยหลอกให้เราเนี่ยสมัคร TikTok เพื่อหวังผลประโยชน์จากเรา ด้วยที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบสมัคร TikTok เป็นอะไรเองเป็นใช่ไหม เขาก็จะมาพึ่งเวลา TikTok เขาพัง คือผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงแบบเนี้ย ถ้าพึ่งประโยชน์แบบ พึ่งผู้ชายแล้วเห็นว่าผู้ชายหมดประโยชน์ก็ไม่ต้องมาพึ่งไม่ต้องมาหลอกกัน อันนี้เนาะคือครอบครัวเขาน่าจะยังไม่รู้แต่ตัวผมอะผมรู้ทุกอย่าง นะครับผมรู้ทุกอย่าง ผมก็รู้ได้ว่าตัวผมเนี่ย เคยสมัคร TikTok ให้อดีตแฟน ซึ่งณตอนนี้ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าผมลงคลิปอันนี้ไปเนี่ย เขาจะต้องมาเปิดเห็นเขาจะต้องมาเปิดฟังจะต้องมาเปิดดู ว่าเราพูดอะไรถึงเขาบ้าง คือเรื่องต่างๆผมบอกได้เลยว่า ตอนนี้ผมจบม.3 นะเรื่องต่างๆผมไม่ขอพูดแต่ผมขอพูดเลยว่าตอนนี้ผมจบม.3 ผมจะเอาวุฒิม.3 ผมเนี่ยไปเรียนที่ไหนก็ได้แต่อดีตแฟนผมเนี่ยเขาซ้ำชั้นแค่ป.6 จบแค่ป.6 แต่ไม่สามารถไปเรียนมัธยมที่ไหนได้ ต่อให้คุณจะจบจากนครปฐม ถ้าคุณไปเรียนมหาลัยที่ไหนเขาก็ไม่รับหรอกนะครับเพราะว่าวุฒิคุณมันไม่ถึง เกรดคุณมันไม่ได้นะครับ ถามว่าเกรดป.6 แล้วเราไปเรียนหาแล้วเราไปหาเรียนมหาลัยได้ไหม ตามกฎหมายนะครับไม่ได้นะ คือถ้าคุณจบแค่ป.6 คุณก็เรียนได้แค่นั้น ส่วนงานเขาจะรับหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่า มันต้อง อ้างสิทธิกฎหมายมันต้องอาญาสิทธิกฎหมายด้วยนะครับผม อย่างเช่นว่าเราเรียน เบรลหรือว่าเรียนนวดมาจากนครปฐมเนี่ย ต่อให้จบมาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้นะถ้าจบแค่ป.6 นะครับหลักสูตรมันต้องม.ปลายหรือไม่ก็ม.ต้น นะครับ แต่ม.ต้นก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับม.ต้นก็ไม่ได้อยู่ดี ถ้าจะให้ดีก็ต้องเหมือนผมขอเอ่ยชื่อได้ไหมเพื่อนเขาอะ น้องขนุนนะ ที่ไปเรียนนครปฐมตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้น้องขนุนก็ น่าจะ จบภายในปีหน้านี้แหละนะครับผม เพราะว่าเขาเรียน2 ปี 3 ปีเรียนนวดนะครับ ผมเชื่อว่าขนุนน่าจะได้งานทำแน่นอน ไม่255ก็มาตรา35นะครับ
ปี 2020 ก็ 3 ปีที่แล้วแล้ว Crying face. 2020 2023
ไม่มาตรา255 ไม่มาตรา255ก็มานะครับผม เพราะว่ากฎหมายรองรับคนตาบอดได้ทำงานประเภทนี้ นะครับ ก็เรื่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ คือถ้าผมอยากจะบอกว่า ถ้าอดีตแฟนผมได้เปิดมาเจอคลิปนี้ ผมอยากให้ฟังให้จบ แล้วก็ดูให้จบ แล้วก็ให้ได้นึกถึงสิ่งที่คุณ เคยด่าเคยว่าผมไว้ นะครับ ถามว่าผมให้อภัยไหมก็ให้อภัยนะทุกอย่างให้อภัยทุกอย่าง แต่ผมก็ต้องมานั่งพินิจพิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดูว่าผม ควรที่ จะ come back หรือว่า move on นะครับ แล้วก็ผมต้อง คุยกับ เพื่อนๆตาบอดหรือว่ารุ่นน้องตาบอดอีกหลายๆคนเลย